สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะ ผม
วันนี้
ลีกอีสุ
ครับโยอีซูนะครับของบริษัทอีซูมหานคร
ครับผม ใช่
สาขาเพชรบุรีตัดใหม่ด้วย
ใช่ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง option ต่างๆของรถอีซู
มันจะมี option หนึ่ง
นะ ครับ
ที่ลูกค้าบางท่านยังไม่รู้
สมัยก่อนจะไม่มีระบบตัวนี้
ใช่ ใช่
นะครับ
ระบบอะไรพี่
HDC
HDC
นะครับชะลอความเร็วบนทางลาดชัน
ก็คือว่าเวลารถลงจาก
ทางลาดชัน
เขา
เป็นเนินเขาอะไรสูงๆนะครับจะมีระบบตัวนี้คอยช่วย
ใช่
นะครับจากสมัยก่อนเนี่ยรถเนี่ยจะไม่มี
ครับผม อืม
เพราะฉะนั้นนะตัวนี้ที่มันไม่มีมันจะเกิดอันตราย
อืม
นะครับต่อการลงทางลาดชันได้
ใช่
นะครับอาจจะทำให้เบรกร้อน
อืม
เพราะว่าเราต้องเบรกตลอดอาจจะทำให้เบรกแตกได้
อ่า
นะครับในส่วนตรงนี้เราอีซูของเราก็เลยคิดค้นพัฒนาตัวระบบ HDC ขึ้นมา
อ่า
นะครับ
เพื่อความ
โดยที่เราไม่ใช่โดยระบบตัวนี้
ปลอดภัยของลูกค้า
ครับ ครับแต่จะมีตั้งแต่ตัว
Z
Z ขึ้นไป
ขึ้นไปนะครับอย่างเช่น
นะครับ
Z Auto ZT ตัว M มีหมด
ตัว Z ขึ้นไประบบตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ในรถมิวก็มี
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูตัวที่มิว
ครับ
นะครับตรงนี้ เชิญครับผม เข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับว่า HDC เนี้ยมันคือระบบอะไรนะครับผม
ก็จะเป็นระบบของตัวนี้นะครับ HDC นะฮะ หน้าที่ของมันนะครับสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าเราจะลงทางลาดชันนะครับเสร็จปุ๊บนะเราจอดรถปุ๊บนะเรากดใช้งานพอเรากดใช้งานปุ๊บนะครับจะขึ้นเตือนที่หน้าจอนะครับ
เป็นรูปรถสีเขียว นะฮะ
สีเขียวนะครับเตือนโชว์หน้าจอนะครับ
ใช่
ตัวนี้นะครับการทำงานของเขานะฮะ จะความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน30นะครับถ้าเกิดเกินความ30ขึ้นไปเนี่ยความเร็ว30นะตัวนี้จะตัดระบบเป็นทำงานปกติ
ครับผม ปกติ
ใช่นะครับเราจะต้องเหยียบเบรกเพราะว่ามันเป็นการคำนวณของเขานะครับเพราะว่าเขาจะคิดว่าประมาณว่าเกินความ30แล้วเราสามารถใช้เอง
ควบคุมรถได้
ขับเองได้นะครับเราต้องกดใช้
พอเรากดใช้ปุ๊บนี่คือทำงานเองเลย
ถูกต้องเราไม่ต้อง
เราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
เหยียบคันเร่ง
แค่ประคอง
ไม่ต้องเหยียบเบรกแค่ประคองพวงมาลัย
ไม่ต้องเหยียบเบรกแค่ประคองพวงมาลัย
นะครับนี่คือข้อดีนะของระบบ HDC นะครับซึ่งมีใน
HDC
Isuzu ตั้งแต่ตัวเกรด Z ขึ้นไป นะครับแล้วส่วนของคลิปต่อไปนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
นะครับแล้วก็คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ระบบต่างๆของ Isuzu อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับผม
เพราะว่าเรามีเยอะมากเลย
ใช่
นะฝากไว้ด้วย
ก็วันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับระบบเกี่ยวกับระบบ HDC วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ